สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมครับจีนกลัว ranking ไทยแซงแอดมิน ACL เล่นจิตวิทยาอยู่ดีๆโอนบุรีรัมย์ไปอยู่ในไชนีสซุปเปอร์ลีกมาโน่งานเข้าโพสต์ประจานวีลีกเสี่ยงตกงานทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ประกาศรายชื่อลูกครึ่งไทยหลุดโผไปดูเรื่องราวของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด กันก่อนท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ FAThailand หรือว่าทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับรายชื่อทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีที่จะเตรียมความพร้อมในการไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียในศึกของชิงแชมป์เอเชียระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับท่านผู้ชมซึ่งชุดนี้จะไปเก็บตัวกันต่อนะครับซึ่งมีความน่าสนใจเลยครับเพราะว่าแม่ลูกครึ่งไทยหลุดโผท่านผู้ชมครับอ่ะไปดูกันละครับว่า สามสิบ คนเนี่ยมีรายชื่อใครกันบ้างนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับติดมาสี่คนสุภกรภูลผลจากสโมสรหนองบัวพิษนะครับปิติกรแปลงไทยสงจากอัสสัมชัญธนน้องภูมิรับพีสิริบุญญากุลจากโรงเรียนคาชิมะอัคคูเอ็นนะครับเด็กคนนี้น่าจับตาท่านผู้ชมครับเด็กอายุเพียงแค่สิบหกปีนะแต่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับเออคุณแม่ก็ให้ข้อมูลมานะครับเดี๋ยวจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์กันอยู่เพราะว่ามีการประกาศรายชื่อแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นเองเนี่ยแม่มันพูดไม่ได้ท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อเด็กๆนะอีกหนึ่งคนมาจากสโมสรบุรีรัมย์นะครับอย่างน้องณัฐกรอัศวพิชโชตินะครับนี่คือสี่ผู้เล่นในตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับไปดูกองหลังกันหน่อยนะครับกองหลังจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนนะครับอย่างสุภวิทย์ผสมน้องภูรินัทภูมิกำลังอัสสัมชัญธนนะครับน้องชัชวัฒน์สหนันชัยชิดจากทางสโมสรบุรีรัมย์น้องคณพจน์อินทสิงห์จากสโมสรฟุตบอล พี ที ที อะคาเดมี่น้องวทัศน์อยู่ในรัศมีจากทางสโมสรชลบุรี เอฟ ซี น้องภูริพันธ์โพทองจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดน้องธัญวิสิทธิ์ตามมันจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาน้องวีระเทพนิมุนชาติจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมนี่คือกองหลังครับใครรอดุดโผท่านผู้ชม นะเด็กจาก Nottingham Forest นะครับไม่เป็นไรนะครับผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมาในชุด ยู สิบเก้า เลยหรือว่าอาจจะมาในชุด ยู ยี่สิบสาม เลยสำหรับใครรอนะ ให้กำลังใจน้องนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นเด็กไทยของเราอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะสำหรับลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับนะไปดูตำแหน่งของกองกลางหน่อยแล้วกันนะครับดนุพลบุปผาจากอัสสัมชัญธนนะครับน้องสรกิจแก้วศรีจากสโมสรบุรีรัมย์น้องพานุพงษ์วันอ่อนจากกรุงเทพคริสเตียนนะครับน้องพานุพงษ์พบสะใหญ่จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเหมือนกันน้องชัยวัฒน์เงินมา จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับอันนี้เป็นกลุ่มผู้เล่นเก่านะคือน้องชัยวัฒน์นี่ก็เด็กบุรีรัมย์นะครับเด็กอะคาเดมี่บาเยิร์นนะครับรุ่นเดียวกันกับไมคอนนะสำหรับน้องชัยวัฒน์เนี่ยน้องกิติภพชีพันคุงนะครับจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนน้องทัชดาพรพึ่งกุศลจากโรงเรียนวัดสุทธิวารามนะครับนี่คือตำแหน่งของกองกลางท่านผู้ชมครับอ่ะไปดูตำแหน่งของกองหน้ากันหน่อยนะครับน้องพานุวิทย์เจยาคมนะครับจากทางสโมสรบุรีรัมย์น้องปรเมศละอองดีอันนี้ตัวเก่งเลยน้องหัวฟูนะฮะที่หลายๆคนหลงรักนะครับจากกรุงเทพคริสเตียนน้องจอมพลหอมบุญมานะครับจากกรุงเทพคริสเตียนน้องณัฐกิจโพสีจากการท่าเรือนะครับน้องทิตินัยจงเกตกรจากสโมสร พี ที ที Academy นะครับน้องศิวกรพลสันจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาน้องพีรดาราชสวัสดิ์จากโรงเรียนอัสสัมชัญน้องชินพงษ์บุญมากจากโรงเรียนสวนกุหลาบน้องภูธเนศสมจิตจากการท่าเรือน้องธีรเทพรัฐาพลจากโรงเรียนสวนกุหลาบน้องชิวาแม็กเชสไทเลอร์จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับน่าสนใจในตำแหน่งของกองหลังนะครับลูกครึ่งไทยอังกฤษกับนักเตะไทยแท้อย่างน้องสุขลิศนะครับนักเตะจากทางสโมสรเม็ดเนี่ยนะครับไม่ผ่านนะครับในการคัดเลือกในครั้งนี้ไม่เป็นไรนะผมก็มองว่าเด็กๆหลายคนมีศักยภาพนะครับซึ่งโตขึ้นเนี่ยถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองได้เนี่ยมีโอกาสติดทีมชาติอีกอย่างแน่นอนนะครับซึ่งจะเก็บตัวกันต่อยาวๆนะครับท่านผู้ชมจะเข้าแคมป์กันอีกทีวันที่สี่มีนานะครับซึ่งจะเก็บตัวกันถึงวันที่สิบสี่มีนาโดยจะมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดอีกสามนัดนะครับก่อนที่จะคัดตัวนักกีฬาให้เหลือยี่สิบห้าคนนะทีนี้นะ จากสี่สิบสามเหลือสามสิบเหลือยี่สิบห้าก่อนที่จะเดินทางไปเก็บตัวที่กาตาร์นะท่านผู้ชมซึ่งชิวาแม็กเชสไปแล้วนะครับนั่นไปรอที่กาตาร์แล้วแหละครับสำหรับชิวาแม็กเชสเนี่ยท่านผู้ชมครับเอาละฮะงานนี้จะได้เห็นนักเตะหน้าใหม่ได้แจ้งเกิดกันแหละครับในรายการระดับชิงแชมป์เอเชียนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสควอตทีมเดิมอยู่นะครับในยุคที่โค้ชเด็ดทำไว้ก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วและที่สำคัญเองเนี่ยมาคัดตัวแบบนี้ยังได้นักเตะดีกรีที่ถูกยกระดับขึ้นอย่างชิวาเข้ามาช่วยด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับของทางฝั่งของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีแล้วครับท่านผู้ชมเรื่องราวต่อมาครับไปดูสื่อ AFC กันหน่อยแล้วครับโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับว่าโอ้โหขนาดเพจอย่างเป็นทางการของ เอ ซี แอล ท่านผู้ชมครับหรือว่า AFC Champions League ล่าสุดนี้นะครับพาดหัวพรีวิวโปรกรเกมการแข่งขันก็ยังผิดท่านผู้ชมครับมาตามภาพนี้เลยนะมันเกิดขึ้นได้ยังไงระดับมืออาชีพยังพลาดกันได้นะแล้วผมนี่จะเหลือเหรอ ท่านผู้ชมครับเออคนเราเนี่ยมันก็มีพลาดมีพลั้งกันบ้างแต่ในเรื่องราวเนี้ยมันไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าใน เพจเว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของ AFC เนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาก่อนนะครับมันเข้าข่ายเชิงเล่นจิตวิทยาหรือเปล่าก่อนเกมแบบนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันแล้วครับทุกผู้ชมว่าไทยลีกของเราอันดับ ranking ของไทยลีกกำลังจะแซงไชนีสซุปเปอร์ลีกนะครับซึ่งมีคะแนนห่างเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด แต่เพียงเท่านั้นนะตอนนี้นะผู้ชมครับเล่นเอาก็อดคิดกันไม่ได้นะครับกับการพาดหัวที่อยู่ดีๆก็ไปโอนสัญชาติเอ๊ะหรือว่าจะซื้อสโมสรบุรีรัมย์ไปทั้งสโมสรเลยไปอยู่ในไชนีสซุปเปอร์ลีกแล้วหลังจากที่เพจ AFC ครับออกมา preview รอบส่งทีมครับบอกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอฟ ซี มี เอฟ ซี ด้วยนะวงเล็บ China นะเออบุรีรัมย์อยู่ประเทศ China ซะแล้วโอ้ยเพราะคุณนะฮะมันไม่ได้ผิดแค่ปกอย่างเดียวนะเนื้อหานี่ก็ผิดด้วย เอาใครมาเป็นแอดมินวะเนี่ยมันไม่รู้จักบุรีรัมย์เลยฮะแอดมินของ AFC แชมเปี้ยนลีกฮะโอ้โหบุรีรัมย์ เอฟ ซี จาก China ว่าอย่างนั้นนะครับเนื้อหาก็ยังผิดเลยนะฮะท่านผู้ชมแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเรียกอาจารย์ภาษาไทยในคอมเมนต์ผมเยอะนะฮะเวลาเขียนผิดเนี่ยเขาจะเข้ามาเลยนะครับออกเสียงแบบนี้ครับพี่เชฟนะฮะเขียนแบบนี้ครับพี่เชฟนะครับอ้าวพากันไปบอกทางฝั่งของ AFC กันหน่อยนะครับว่าบุรีรัมย์อยู่ประเทศอะไรอยู่ชาติอะไรและเขียนถูกไหมอ่ะไปบอกเขาหน่อยแล้วกันตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวนะผมมองว่าเรื่องแบบนี้จิตวิทยาล้วนๆนะครับจากทางฝั่งจีนซึ่งมันเป็นการพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันนะครับท่านผู้ชมซึ่งจะเตะกันในวันพรุ่งนี้สำหรับบุรีรัมย์กับยะโฮดาดุนตะซิมว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่จับตามากทั่วทั้งเอเชียนะครับลีกหมื่นล้านของจีนเนี่ยนะครับกำลังจะเสียท่าลีกจากอาเซียนอย่างไทยท่านผู้ชมครับผมว่ามันตลกนะแม่ทำกันอย่างนี้มันก็ฮาละสินะฮะมันจะฮากันทั้งเอเชียนะเออทำเป็นเล่นไปเรื่องราวต่อมาครับไปดูข่าวคราวของโค้ชมาโน่โพกิ้งกันหน่อยใช้คำว่าสัญญาณเตือนมาแล้วท่านผู้ชมครับสัญญาณเตือนที่จะอยู่วีลีกไม่ได้ท่านผู้ชมเหตุการณ์อย่างนี้คุ้นๆฮะแม่ใครที่ทำข่าวเวียดนามเนี่ยคงจะรู้ดีนะครับว่าการประจานลีกเขาเนี่ยอยู่ลำบากฮะขนาดโค้ชปักคังซอยังอยู่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมคนที่พาเวียดนามประสบความสำเร็จอย่างมากมายประจานลีกเวียดนามมาถึงขั้นถูกโดนปลดนะครับล่าสุดครับสื่อเวียดนามพาดหัวตัวใหญ่เลยครับบอกว่าสถานการณ์ของโค้ชมาโน่โพกิ้งส่อโดนไล่ออกเอ้าผมน่างงเลยนะครับท่านผู้ชมพอไปอ่านเนื้อหาข่าวเนี่ยอ๋อเลยนะครับโอ้ยโพสต์เป็นเหตุนะครับก่อนหน้านั้นเองอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าโค้ชมาโน่โพกิ้งแกไปโพสต์เรื่องเกี่ยวกับสนาม ในวีลีกแล้วครับแม่แกประจานหนักนะครับถึงขั้นโพสต์ภาพวัวภาพแพะลงไปกันเลยทีเดียวนะฮะว่าเป็นสนามจมปักควายนะครับเอาควายมาเลี้ยงได้เลยนะสนามวีลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบนะหลังจากนั้นเองเนี่ยแกยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับสามเกมติดทำเอาผลงานร่วงหล่นมาอยู่อันดับที่หกของตารางคะแนนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากทีมจ่าฝูงนะ ก็ถูกนำดินนี่ทิ้งห่างเนี่ยถึงเก้าแต้มแล้วตอนนี้สื่อบอกว่าโค้ชมาโน่โปกิ้งอยู่ลำบากแล้วว่าอย่างนั้นนะครับหากสถานการณ์ของอดีตแชมป์วีลีกยังไม่ดีขึ้นอนาคตของมาโน่โพกิ้งคงยากที่จะเลี่ยงโดนไล่ออกเพราะความคาดหวังตั้งแต่เริ่มแรกนั้นสโมสรคงอันฮานอยจะต้องรักษาแชมป์เอาไว้ให้ได้แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเออนะก็เห็นใจแกอยู่นะครับเพราะว่าสนามเละจริงท่านผู้ชมครับแกก็โพสต์สี่ครั้งด้วยโพสต์ถี่มากท่านผู้ชมครับแกบอกว่าสไตล์การเล่นแกนะฮะมันเล่นบอลกับพื้นไม่ได้โดยเฉพาะนักเตะของแกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่นบอลกับพื้นว่าอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะกวางไฮเองหรือนักเตะอดีตทีมชาติเหล่านี้นะฮะเออมันก็ทำให้ฟอร์มตกว่าอย่างนั้นนะครับแกก็บอกว่ามันไม่แฟร์เลยนะครับควรที่จะพัฒนา <laughs> เออโพสต์ยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยฮะท่านผู้ชมครับเออสื่อที่บอกว่าจะถูกไล่ออกซะแล้วนะครับใจเย็นๆนะฮะโค้ชมาโน่ยังมีโอกาสพาคงอันคว้าแชมป์นะถ้วยระดับอาเซียนนะอย่าเพิ่งไล่ออกเลยนะฮะโอ้เวียดนามนี่ก็ใจร้อน อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ